สวัสดีครับ เอฟ ซี ของสถาปนิก songporn วันนี้สถาปนิก songporn ก็จะมา แสดงความเคารพ ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของ รองศาสตราจารย์กาญจนา ตันสุวรรณรัตน์นะครับ ซึ่งท่านก็เป็น อาจารย์สอนคณะสถาปัตยกรรมวิชา เกี่ยวกับ เรือนไทย เรือนไทยสี่ภาควิชา เกี่ยวกับ ลักษณะของบ้านเรือนไทยต่างๆ ในงานสถาปัตยกรรมไทย ซึ่งท่านก็ได้เสียชีวิตไปเมื่อ อ่าเมื่อวานนี้แล้วนะครับ สถาปนิก songporn ซึ่งเป็นลูกศิษย์ซึ่ง อาจารย์กาญจนาเนี่ยท่านก็ เป็นอาจารย์ผู้สอนที่มีเมตตาธรรมจิตใจดีมาก ใจเย็นใจดี สอนด้วยความ เป็นกันเอง และ มี หัวใจ เป็น อาจารย์อย่างแท้จริงนะครับ มอบความรู้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้กับลูกศิษย์ได้ เข้าใจในลักษณะของบ้านเรือนไทย บ้านทรงไทย แล้วก็ เกี่ยวกับความรู้ทางวิชาการน่ะ ท่านก็ ให้ความรู้ แบบ เช่นที่ว่า